วันนี้มีภารกิจให้ทำ เห็นไอ้เจ้าเด็กคนนี้ไหม เนี่ยเหรอ เนี่ยแหละลูกเจ้าของประธานบริษัท ถ้าเราลักพาตัวมันมาได้นะ เราจะรวยเละเลยเว้ย วันนี้แหละ เราจะไปลักพาตัวมากัน ได้ พร้อมไหม Let's go อย่ายอมเขาดิ
ช่วงประสบการณ์ขนตูดลุก
พี่คุณแล้วนาฬิกานี้ที่คุณโทรหาปู่เหรอ
ครับ
ใช่ใช่ใช่
โทรหาโทรหายังไงอะ
อ่ะกดกดให้เอิญดูที่โทรแบบไหน
ไม่รู้โทรไม่โทรแม่เห็นแต่รูปภาพเต็มโทรศัพท์อยู่เลยนะ
โทรหาโทรหาปู่ตอนเที่ยงเหรอ
ครับ
แล้วทำไมถึงโทรอะครับแล้วคุณครูไม่ไม่ว่าเหรอเพราะว่าเอาไปโรงเรียน
ไม่ว่าครับ
ใช่เหรอ
ครับ
โอ้โห
เนี่ยนี่เลิกเรียนมาต้องสัมภาษณ์เลยนะเนี่ย
ปู่
เพราะว่า
สัมภาษณ์ยังไง
สัมภาษณ์ว่า วันนี้โทรศัพท์โทรมาหาปู่ไง
ใช่
อ๋อ
เออย่าเลยถามว่าทำไมโทรได้หรือ
ไม่เขาโทรตอนเที่ยงไง
เออ
อ๋อพักเที่ยง
ปู่บอกเออปู่บอกเขาบอกว่าเวลาจะโทรหาปู่อ่ะให้โทรหาตอนเที่ยง
อ่า
เออฝากข้อความ
เพราะว่าตอนเรียนนะคุณครูเขาไม่ให้ใช้เออ
เหรอ
เก่งมาก
แล้วแล้วเพื่อนน่ารักไหมที่โรงเรียนอะ
น่ารักครับ
แล้วตอนไปเรียนคิดถึงปู่กับย่าไหม
คิดถึงครับ
ระหว่างปู่กับย่าคิดถึงใครมากกว่ากัน
คิดถึงปู่ครับ
โอ้โหเลย
เฮ้ยโหไหนก็ทีที
เอออย่าเลยทีเนี้ยเวลาไปซื้อขนมเอาตังปู่นะไม่ต้องเอาตังย่านะ
เออเนี่ยเดี๋ยวย่าน้อยใจนะ
เออ
กอด
เดี๋ยวอด
ว่าไม่คิดถึง
ยาด้วยไปกอดยา
เดี๋ยวเดี๋ยวอดได้ตังค์จากย่านะกอดย่าเร็ว
ย่า เออเออ
แล้วกอดจุ๊บย่าด้วยจุ๊บย่าด้วยจุ๊บย่าด้วยจุ๊บย่า
อืมแหลมมันแหลมแหลม
มึงอย่าทำอย่าทำหน้าแบบไม่อยากจุ๊บสิ อย่าทำหน้าแบบไม่อยากจุ๊บสิ
อ่ะ อ่ะ
เฮ้ยแต่เอิญมีอะไรให้ด้วยนะ
อ่ะเอิญ
Holy fucking shit, it's a dinosaur.
นี่ไง
อ่ะกอดกอดอาเอิญยังขอบคุณครับอาเอิญยัง
ขอบคุณครับจุ๊บเอิญ
อ่ะแล้วเนี่ยอาเอิญมาเนี่ยกินข้าวกินปลามายัง
เออมึงกินอะไรมายัง
เออยังไม่ได้กินเลยพ่อ
ไปพ่อแม่มึงทำขนมจีนไว้อยู่เนี่ย
ดี
ไปสิคุณ
กิน
ไปไป
ไปตักให้ลูกสิไป
ขนมจีนยัง
เอออ่าเดี๋ยวคุณนั่งอยู่นี่นะเดี๋ยวปู่มา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวย่าไปช่วยย่าไปช่วย
วายเออได้กินขนมจีนด้วย อย่าดื้อนะรู้ไหม เดี๋ยวเนี่ยโตแล้วนะปหนึ่งปสองแล้วรู้ไหมครับเออเอิญจำได้นะตอนนั้นที่คุณเด็กๆอ่ะที่คุณขี้ลอยน้ำ ลอยสระว่ายน้ำแล้วตอนนั้นพี่ติงก็เล่นน้ำอยู่ในนั้นด้วย
ใช่ พี่ติงก็ปวดขี้ด้วย
<laughs> แล้วพี่ติ๊กรีบกระโดดออกจากสระว่ายน้ำ
ใช่
แต่ลิคุณยังเล่นน้ำกับขี้อยู่ <laughs> แต่เอิญจำได้นะที่คุณอ่ะร้องไห้หนักมากไม่แบบขี้ดื้อมากเลยเอาแบบใจยากมากตอนเล็กๆอ่ะเรียกหาป๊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 าอะไรอย่างเงี้ย โตมาแล้วห้ามลืมเออนะ
รัก
รักเอิญไหม
รัก
จริงเหรอถ้ารักต้องหอมแก้มเอิญ กอดเอิญยัง โอ้โห นี่ปหนึ่งเองนะเนี่ยเดี๋ยวโตเป็นหนุ่มแล้วเดี๋ยวเอิญไปดูขนมจีนกับปู่กับย่าก่อนนะ
โอเค
ไหน
ขนมจีน
น่ากินเอ้าพ่อ นี่คุณอ่ะ
อ้าวมันก็นั่งอยู่บนโต๊ะมันไปไหนล่ะ
อ้าว
เอ้าไม่เจอ
เดินออกไปดูที่หลังที่ไหน
ไปที่นี่ไปหาดิไปหาดิทีนี้หาที่ไหนเราไม่คน
เอ้า นี่คุณหายไปไหนไม่ใช่ไปแอบเล่น
มันได้อยู่นอกเปล่า
หาหา
ทางนี้ก็ไม่มี ในห้องมีไหม
มีไหมพ่อ
ไม่มี อยู่ในห้องนี้อยู่ในห้องนี้
ซ่อนแอบหรือเปล่านี่คุณ นี่คุณไม่มีพ่อ ไม่เจอเลย
หยุดก่อน
ไม่นะอย่าทำให้คุณนะ
อยู่นิ่งไป พวกเราจะรวยแล้วเว้ย
เฮ้ย
ไม่มีนะห้องน้ำก็ไม่มี
ไม่เจอจริงๆนะเนี่ยลิคุณ ลิคุณ โอ้ยหายไปไหนหนอ
มันจะอยู่เหรอข้างหลังอ่ะลูก
เอาแล้วลิคุณเคยมาไหมอ่ะพ่อ
ปกติมันไม่เคยนะ
ลิคุณ ลิคุณเอ้ย
อ่าเดี๋ยวเดินไปดูข้างฝั่งทางนู้นเนี่ยมันจะมีไหม
เอา
มาก็มาด้วยกันหาด้วยกันนี่แหละมาไปดูซิ
โอ้ โอ
ดูเรียบร้อยแล้ว
้ หายไปไหนเนาะเนี่ย ทำไมดื้ออย่างนี้เนี่ย
เหงื่อแตกหมดแล้วเนี่ยหานี่
ไม่ใช่เขาจับตัวไปแล้ว
เช็ดหน้าเช็ดหน้าหนึ่งอ่ะ
ไม่ใช่มีใครมาจับตัวไปหรือเปล่าแม่
เฮ้ยใครมันจะมาจับ
ดูซิ
เออ
ไปไปเดินไปเดินไป
เราอยู่ข้างในขนาดนี้ใครจะมาจับเนาะ
ใช่
นี่คุณต้องเข้าไปข้างในออฟฟิศแล้วแหละ ไอเค เห็นไอ้คุณเข้ามาในนี้ไหม
ไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นใช่ไหม
นี่คุณหายเหรอคะ
เออนี่คุณหาย
เอ้า
หายจริงๆเนี่ยพี่เอิญไม่ได้โกหกแล้วเนี่ยพ่อกับแม่ไปหาก่อนก็ได้พ่อกับแม่แยก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อขับรถออกไปดูนอกกับแม่ดีกว่า
เออพ่อกับแม่แยกกันไปหาข้างนอกเดี๋ยวเอิญ
เพื่อมันจะออกไป
เจอไหม
หาแจงช่วยพี่เอิญหาดิคุณ
ไปแยกกันไปหานะ
ไปไปไป
ใช่แม่แม่ต้องแยก
แยกกันหา
ไม่งั้นหาไม่เจอแล้วครบยี่สิบสี่ชั่วโมงจะได้รีบแจ้งตำรวจทันที
โอ๊ย
แล้วรีบโทรมาหาเนินนะแม่ แย่มากตรงนี้คือความรู้สึกคือหัวใจเต้นแรงแล้วก็สั่นสะเทือนมันแบบภาพมันแบบเหมือนโลกมันหมุนน่ะแล้วมันเป็นเด็กไงเข้าใจไหมเพราะเด็กหายเนี่ยมันแบบ มันเอาตัวรอดยากกว่าผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่สมมติว่าแจงหายแจงยังเอาตัวรอดได้ถูกป่ะแต่นี่ถ้าเด็กหายมันจะเอาตัวรอดยังไงมันจะหายยังไง
กินข้าวยังไงอะ
โอ้
กลับบ้านยังไงอะ
พี่ลองเดินไปหาพ่อกับแม่พี่ไปก่อนแป๊บหนึ่ง อืมเผื่อแบบโจรมันโทรมาหาพี่หรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออ
เผื่อมีจงมีโจร
เออช่วงนี้
ใช่ไหม
ช่วงนี้โจรจับเด็กเยอะมากพี่อ้น
ใช่เราต้องไปเอาโทรศัพท์ก่อนโทรศัพท์ไม่ได้ติดตัวพี่ด้วย
เฮ้ย มันจะมาเอาถึงในออฟฟิศโกดังเราเลยเหรอ
ก็จริง
เฮ้ยจับตัวมันไว้ได้ โทรหายนั่นก่อนนะ ทำไมมาโทรศัพท์งั้น กูมองไม่เห็น
เฮ้ยแม่มันโทรมาแล้วเธอคือใคร
ข้าคือโจรที่ลักพาตัวหลานของเจ้าไง
เฮ้ย อีโจรโรคจิตเอาหลานฉันคืนมานะ
หลานฉันเป็นยังไงบ้างเนี่ยพวกแกเนี่ยเอาหลานฉันมาละ หลานฉันยังเล็กอยู่เลย
หลานของเจ้ามันเหรอ อยากคุยกับหลานไหมล่ะ
ใช่ไหนมาคุยสิ
อ่ะคุยสิ
ลิคุณ
ครับ
เป็นยังไงบ้างลูก ลิคุณเขาทำอะไรลิคุณหรือเปล่า
ยังครับ
ยังไม่ทำเหรอลูกอย่าให้เขาทำอะไรนะพูดดีๆกับโจรนะมันเป็นโจรดุร้ายเราต้องคุยดีๆกับเขานะลูก
อาเอิญช่วยด้วย
แกต้องการอะไร
เงิน
เงินเท่านั้น
ฮะ
เงินสิบล้าน
โอ้จ้าเงินสิบล้านมาจากไหน
จะเอามาดีๆหรือจะแลกชีวิตของหลานเจ้า
แม่มีเงินสิบล้านไหม
มีแต่สิบบาทเอาวะ
จะแลกดีๆไหมสิบล้านอ่ะ
ไม่ได้คุยเนี่ยกูไม่มีเนี่ยคิดถูกคิดผิดมึงเอาหลานกูไปมึงเอาไปทำไม
สิบล้านจะเอาไหม
พูดสิ เอาสิบล้านมาให้พูด
ช่วยด้วย
เดี๋ยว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 เอารถไปขายก่อนขอเอารถไปขายก่อน
วันนี้เท่านั้น
เออแล้วส่ง location มาจะได้รู้ว่าอยู่ที่ไหน
ช่วยด้วยครับ
ให้เวลาหน่อยค่ะเดี๋ยวมันไปช่วยนะนี่คุณนะนี่คุณรอกันก่อนนะ เออเดี๋ยว รอกันก่อน
แค่นี้แหละ
โอ้ยหลานฉันจะเป็นอะไรไหมเนี่ย
ใช่ รีคุณเดี๋ยวรอเอิญก่อนนะส่ง location มาเอาแม่มันวางสายไปแล้ว
ไม่เป็นไรหลานเราจะเป็นไงบ้างเนี่ย
กูลืมบอกพิกัดเฮ้ย
เราจะไปหาเงินที่ไหนเนี่ย
เอ้ย ไม่มาโทรมาใหม่ ฮัลโหล ว่ายังไง
ให้โอกาสแค่วันนี้วันสุดท้ายเท่านั้นนะตามพิกัดส่งให้แล้ว
เข้าใจไหม
เข้าใจแล้ว
เจอกัน เจอกันสองทุ่ม แค่นี้แหละ
สองทุ่มแม่แม่มันบอกสองทุ่มเจอกัน
สองทุ่มจะหาเงินที่ไหนอ่ะ
ฉันจะหาเงินมาจากที่ไหนอ่ะทุกคนมันแบบเป็นสิบล้านเลยนะแม่แม่มีเงินไหม
นี่
มีเหรอ
ต้องคุยกันเดี๋ยวไม่พอสิทำไงดี
เดี๋ยวเอารถไปขายก่อน เดี๋ยวขอเอารถไปขายก่อนแล้วกันนะไปแม่รีบไปหาเงินกันก่อน ไป
เอาตัวมันไป
ไอ้ ลุก
ไปเอาหมีมาเลยอีนี่มันตุกติกแน่นอนมันเหลี่ยมเยอะ
เฮ้ยใจเย็นเลย
เอาคุ้ม
เฮ้ยอยู่นิ่ง
ไปเอาตัวมันไป <laughs> แกน่ะไม่รอดแน่
อย่าอย่าทำเรื่องคุณนะ
โดนแน่
อาเอิญช่วยเรื่องคุณด้ว
ไม่มีใครช่วยแกได้หรอก
ย
เอาเก่งมากเออ
ตายนะ
มีกุญแจไหม เนี่ย
เฮ้ยโทรตามมันดิถึงไหนแล้ว
โดนแน่ โทรตามดิ
โทรตามดิโทรศัพท์กูอยู่ไหนเนี่ยไอ้เวนโทรศัพท์กูหายเฮ้ย
โทรศัพท์อยู่ไหน
โทรศัพท์อยู่ไหน
ไม่อยู่
อ้าว มีหน้ามายิ้มอีกคิดว่าจะรอดหรือไงฮะ
อาเอิญช่วยด้วยอาเอิญ
ไม่มีใครช่วยแกได้หรอกจะบอกอะไรให้นะ ที่เนี่ยไม่มีทางรอดออกไปจากที่นี่ได้แกเนี่ยต้องตายอยู่ที่นี่แหละเด็กโง่
อย่าทำลูกคุณเลยนะลูกคุณไม่ได้ทำอะไรผิด
แกไม่ทำอะไรผิดหรอกแต่ถ้าแม่ของแกไม่มาเอาแกไปแกก็ต้องตายที่นี่แหละ
อย่านะครับอย่าทำลูกคุณ
เฮ้ยมึงยึดเมื่อไหร่มันจะมาวะ เฮ้ยถึงไหนแล้วโทรตามยัง
โทรแล้วครับ
มาถึงไหนแล้ว
มันไม่รับสายครับ น่าจะเอาไปเอาเงินอยู่ครับ
เอาไงเด็กนี่ดีวะ
มันทรมาน
เอาไงอะ
หันแขนหันขา
หันแขนหันขาเลยเหรอเฮ้ยจัดการเลยอย่ารอช้า
ไปเครื่องมือมา
เครื่องมีปัญหา
เฮ้ย
โอ้ยอะไรนักหนาวะเครื่องมือไหนเป็นอะไรวะ
อะไรวะ
ไหนไหน ไอ้นี่ไงเครื่องมือนี่ไงมันจะไปยากอะไรวะเฮ้ย เฮ้ยจับมัน เฮ้ยไอ้ยิบมาแล้ว
Student of the game, I'm a scholastic. Platinum when I swipe, no, it's not plastic. I fill up the bank, magic. Student of the game, I'm
มาแจงมา อุ้ยที่นี่แหละเฮ้ย รู้ว่าจะ ลิคุณ ลิคุณ อ้าว ไม่ใช่ลิคุณ
มันโกหกเรามาเหรอ
แล้ว หรือว่ามันเป็นแกงต้มตุ๋นมันโกหกเฮ้ยเฮ้ย มันไม่รับสายเลยอ่ะมันตัดสายเอาสรุปลิคุณหายไปไหนกันแน่เนี่ย ลิคุณ
หรือว่ามันจะหลอกให้เรามา
หรือว่าตอนนี้ลิคุณอาจจะ ไม่อยากจะเก็ตเด็กตัวเล็กๆมึงทำอย่างนี้ได้ยังไงวะไอ้สารเลว และตอนนี้ก็คือยังไม่ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยทำไงทำไงดี ดูมันไม่รับสายเลย รีบไปหาลิคุณก่อนอันดับแรก ไปไหนไม่มีอ่ะไม่มีเหรอเอาไปสิ โอ้ยลูกคุณไปตามหาว่าไม่มีแล้วเอาเงินไปให้มันก็ไม่อยู่
เดี๋ยวเปียวหาร้านเรา
เฮ้ย
เอ้า
ที่ไหน
แม่
มาไงอ่ะ เออไปไหนมาไปไหนมา เออไปไหนมา
ใครจับพี่คุณไป ใครจับพี่คุณไปเล่าให้เอิญฟังได้ไหมพี่คุณเล่าให้เอิญฟังสิ เล่าให้เอิญฟัง
เฮ้ยทุกคน
เออคิวไปตามที่ไหนมา
โอ้
ใครจับนี่คุณมา
แล้วคุณไปไหนมาเนี่ย
ฮะ ไม่ที่แน่ๆคิวไปโดนอะไรมาฮะ
มีเรื่องมา
มีเรื่องมาดิ
เอาเรื่องลิคุณก่อนเลย
เออ
นี่คุณ
ไปไหนมาเนี่ย
ไหนเล่าให้เอิญฟังดิว่านี่คุณเจอโจรใช่ไหม แล้วยังไงต่อเล่าให้ฟังดิว่าไปเจอยังไง
เขามาลักพาตัว
เออ
เขามาลักพาตัวไป
เอาแล้วทำไมกลับมาเองได้อ่ะ
เออ
นี่คุณหลบมาเหรอลูก
พอต่อยมา
ฮะ
โอ้ต่อสู้ต่อสู้กับ
ต่อยเลยเหรอต่อสู้มาเลยเหรอ
โห
เหรอ
ต่อยมาเลยเหรอ
ต่อยโจรอะนะ
เฮ้ย
เก่งว่ะ
คนต่อยโจรโจรกี่คน
ยอด
มีกี่คนโจรอ่ะ
สาม
สามคน
เฮ้ย
โอ้โห
โจรมันโง่จริงๆเลย
โจรมันโง่ให้เด็กต่อย
หลานนะเนี่ย
จริง
โง่แล้วสู้โห
หลานหาวิธีหลบมาได้นะลูกเก่งมาก
โหขวัญไว้ขวัญมา
ยอด
ยอด
ขวัญไว้ขวัญมาดีมากที่ปลอดภัย
เอาไปขนมจีนสองจาน
เก่งมาก ไป
ไป
ไปโอ้โหปลุกไอ้นั่งขนมจีนให้กินด้วย
เก่งมากโอ้ยเดี๋ยวต้องทำ